สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมิกเซอร์ โอ้ย บ่ได้พ้อหน้าน้องมิกเซอร์โดนแล้ว จักปีแล้วเนาะ 2 ปีได้เนาะ ตอนนั้นน้องมิกเซอร์ยังน้อยๆอยู่ อันนี้ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ครับ
อยู่ ม.ใดแล้วเนาะนี่
เพิ่งขึ้น ม.1 ครับ
ครับ น้องมิกเซอร์นี่จะเป็นคนมีเซนส์เนาะ มีเซนส์ เขียนยันต์ก็เป็นแม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
ครับ ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ เขียนยันต์ให้ยายเบิ่ง เขียนอักขระก็เก่ง ว่าซั่นยายว่า ยายของแม่ของน้องมิกเซอร์ก็คือ แม่อุดรเนาะ แม่อุดร บัดนี้มื้อนี้น้องมิกเซอร์ว่าฝันดี ฝันดีว่าซั่น จักสิแม่นบ่แม่นก็ลองฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องมิกเซอร์สิเว้าความฝันเป็นแบบใดเนาะค่ะ แนวทางแบบใดเนาะค่ะเนาะ ครับน้องมิกเซอร์
ครับ
ฝันดีอยู่บ่ครับ งวดนี้คือได้ยินว่าฝันดีครับ
ฝันดีแฮงอยู่ครับ
โอ้ บ่ได้ฝันแบบนี้โดนแล้วไปครับ
ได้ 2-3 เดือนแล้วครับ
บ่ได้ฝันจักเทื่อเลย 2-3 เดือน
แม่นครับ
เพิ่งมาฝันบ่ครับ
ครับผม
โอ้ ฝันว่าจั่งใดแน่ครับ
ในความฝันผมคือ ผมกับหมู่สองคน
ครับ
ที่ไปวัด ไปเที่ยวงานวัดไหมครับ เอาง่ายๆ
ครับ ไปเที่ยวงานวัดยามคืนบ่ครับ
แม่นครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มครับ ไปมอไซค์คนละคันครับ
ไปกับหมู่จักคนก่อครับ
นับผมนำก็สิเป็นสองครับ
โอ้ เป็นสองคน ครับ บัดนี้เว้าต่อครับ
บัดนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ มีซอยหนึ่งที่ว่าเป็นบ้านร้างครับ บัดนี้ขับไปอีก มันสิมีอันซอยอีกนิดนึงครับ ที่เป็นอันร้านค้าครับ มันก็สิมีคน แล้วก็มีคนมาท้วงผมครับว่า คือไปหลายคนแท้ ไปตั้งสามคน บัดนี้อะขับอีกก็มีคนท้วงแหมครับ
โอ้ ไปสองคน แต่คนท้วงว่าสามคน
แม่นครับ
ผู้นั้นผู้ท้วงเป็นผู้ใดล่ะลูก ผู้หญิงผู้ชาย
มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงครับ หลายคนนำครับ
ท้วงว่ามากันสามคนบ่
แม่นครับ
แต่ความเป็นจริงไปกันแค่จักคนก็ลูก
สองครับ
โอ้ ขนคิงลุกไป
บัดนี้ขับไปสิฮอดวัดแล้วครับ ก็ได้ยินเสียงกระซิบว่า 276 276 ครับ บัดนี้พอหันหลังไปบ่เจอไผเลยครับ
บ่
แล้วหมู่ก็บอกว่า ก็บ่ได้ยินคือกันครับ
ครับ
แต่ผมได้ยินคนเดียวครับ
โอ้
บัดนี้พอ
มีแต่ครับ
บัดนี้พอไปฮอดวัดครับ ผมเลยไปถามหลวงพ่อครับ บัดนี้หลวงพ่อเลยบอกว่า เขาอาจจะมาขอส่วนบุญซื่อซื่อครับ บ่กล้าให้โชคให้ลาภครับ
อืม
แล้วก็ อาจจะมีถูกก็ได้ครับ
โอ้เพิ่นในความฝันน้องมิกเซอร์นี่ไปถามหลวงพ่ออยู่วัด ไปบุญวัดน่ะ
ครับ
ว่าเป็นหยังคือได้ยินเสียงมากระซิบ
แม่นครับ
279แม่นบ่ลูก
276 ครับ
โอ้ 276กระซิบ บัดนี้หลวงพ่อก็เลยบอกว่า อาจมาขอส่วนบุญ
แม่นครับ
อันนี้ก็เป็นความฝันของน้องมิกเซอร์เนาะค่ะ บัดนี้อยากให้น้องมิกเซอร์ ตะกี้ได้ยินข่าวว่าน้องมิกเซอร์ไปไต่ปูไต่ปลากับพ่อว่าซั่น ไปหาเอาปลาเอากบมันยามฝนตกแม่นบ่ลูก
ครับ
บัดนี้ลูกเว้าให้ฟังแหน่เป็นหยัง เป็นจั่งใดก็มื้อที่ว่าเจอดี อยู่ทุ่งนาน่ะ
ตอนแรกที่เขาไปเอากบครับ
ครับ
มันนั่นอยู่ มันโดดเข้าไปในป่าครับ
ครับ
บัดนี้ย่างไปมันสิเป็นร่องน้ำคือเก่าครับ มันสิเป็นร่องน้ำที่เป็นหลุม บัดนี้ผมก็เลยย่างไปกับพ่อครับ บัดนี้พ่อกำลังส่องเบิ่งอยู่ครับ ผมก็ พ่อก็เลยชวนเบิ่ง ผมก็เลยเบิ่งนำครับ
ครับ
บัดนี้พ่อผมก็เลยย่างไปก่อน ผมก็เลยเบิ่งครับ ผมกำลังยืนงงครับว่าอยู่ไส บัดนี้ก็กำลังย่างตามไปได้ยินเสียงย่างพรวกพรวกพรวกตามครับ บัดนี้ผมก็เลยรีบแล่นไปเลยครับ
โอ้ น้องมิกเซอร์นี่ได้ยินเสียงควบควบควบตามก้นตามหลัง
แม่นครับ
ว่ามันเสียงผู้ใดก็เลยหันหลังเบิ่ง
ครับ บ่มีเลยครับ บ่มีไผเลย
มีไผบ่ลูก
บ่มีครับ ไก่ก็บ่มี
หมามีบ่ลูก
บ่มีครับ หมา
หมาไปนำบ่
เข้า บ่ครับ หมาเข้าไปบ่ได้ครับ มันมีแต่ป่า
เดึกปานใดลูก จักทุ่ม
ประมาณ3-4 ทุ่มได้ครับ
โอ้ ขนคิงลุกเด้บาดนี้พี่น้อง อันนี้คือประสบการณ์ที่น้องมิกเห็นแม่นบ่ได้ยินเสียง
แม่นครับ
พอแต่ว่าหันหลังปุ๊บบ่เห็นไผเฮ็ดจั่งใดล่ะลูก
แล่นเลยครับ
โอ้แล่นเลยบ่แล่นไปหาไผ
แม่นครับ แล่นไปหาพ่อครับ
โอ้แล่นไปหาพ่อแล้วบอกพ่อบ่ว่าได้ยินเสียง
บ่กล้าท้วงครับ
โอ้บ่กล้าท้วง ขึ้นมาแล้วค่อยมาเว้าบ่ลูก
แม่นครับ
ย่างตามเสียงดังคือยังเหยียบใบไม้แม่นบ่ครับ
คือจั่งคนบ่ใส่เกิบครับ ย่างแรงแรงครับ
โอ้ ตอนนั้นน้องมิกเซอร์ย้านบ่ครับ
ตอนนั้นคิดบ่ออกครับ กำลังงงอยู่ว่าเสียงอิหยัง
งงอยู่ติ
พอขึ้นมาค่อยคิดได้ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
โอ้ปานใดผีหลอก
แม่นครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไปจักเที่ยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ค่อยได้ไปครับ
เห็นแบบนี้ประสบการณ์แบบนี้ครั้งแรกหรือว่าดูแล้วครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลย ได้ยินเสียงผีย่างตามก้น
ครับ
มื้อนั้นได้กบหลายบ่บัดนี้
มัน
หมานบ่
กบบ่ค่อยได้ครับได้แต่ปลา
ได้แต่ปลา
ครับ
บัดนี้ขึ้นมาเรามาถามบอกกับพ่อบ่ว่าได้ยินเสียงแบบนี้
เว้าอยู่ครับ
พ่อว่าพ่อก็ได้ยินคือกันบ่ครับ หรือจั่งใด
ผมก็บ่ค่อยแน่ใจครับ
แต่ว่าลูกน้องมิกเซอร์นี่ได้ยินคักเลย
แม่นครับ
แต่ว่าน้องมิกเซอร์สิเป็นคนมีเซนส์เนาะค่ะสิบ่ค่อยย้าน แต่ว่าได้ยินเสียงปุ๊บแนมเบิ่งปั๊บบ่เห็นไผแล่นสามบ้านเลยบ่ลูก
แม่นครับ
<laughs> ที่แรกก็ย่างเบิ่งไปตามอันนี้แม่นบ่ลูก
แม่นครับ
หากบหาปูหาปลาซอยพ่อ
แม่นครับ
แต่พู้นมาก็บ่ทันได้ไปอีกจักเทื่อคันไปอีกกล้าไปบ่ครับ
ไป ไปครับ แต่ไปแต่ตอนแจ้งแจ้งครับ ตอนค่ำบ่ค่อยได้ไปครับ
ครับ แต่ว่าก็บ่ได้เห็นโตเพิ่นบ่ได้เห็นโตผีดอกได้ยินแต่เสียงนะย่างนำก้นเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้น้องมิกเซอร์ ความฝันน้องมิกเซอร์ เอายกให้แม่เบิ่งแหน่ความฝันว่าจั่งใดฝันว่ามีเสียงคนมากระซิบแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เอาลงอีกจักหน่อยแหน่ลูก ครับน้อง FC แคปไว้จดไว้เด้อค่ะ นี่เป็นเลขความฝันของน้องมิกเซอร์เนาะค่ะ เสียงผู้เฒ่ามากระซิบมาซึมใส่หูเนาะค่ะ276 276ว่าซั่นน้องว่าน้องได้ยินในความฝันเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อน้องมิกเซอร์ คนมีเซนส์เนาะค่ะ เด็กมีเซนส์เนาะก็เห็นผีก็บ่ย้านเดะแต่ว่าได้ยินเสียงปุ๊บแล่นเลย <laughs> แคปไว้จดไว้เด้อค่ะเด้อหางเดียวเนาะค่ะ276จ้าอันนี้ก็คือความฝันเลขความฝันน้องมิกเซอร์แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ เจอผีหลอนแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
หลอนตอนดึก4 ทุ่ม 5 ทุ่มเด้
3-4 ทุ่มครับกำลังสิเอื้อม5 ทุ่มครับ
อ๋อครับ เอามื้อนี้ขอบคุณแนวทางของน้องมิกเซอร์นะครับเฮงเฮงปังปังๆเนาะครับเนาะถึงจะได้ค่าขนม
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ